สวัสดีครับ ร้านรวยโภชนาราชาข้าวผัดนะครับ รู้ไหมครับว่า ร้านรวยโภชนาราชาข้าวผัดของผมเนี่ยมันไม่มีดีแค่ข้าวผัดนะครับ มันมีดีกระทั่งน้ำปลาพริกเลยนะครับแล้วน้ำปลาพริกร้านผมมีดียังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยครับพริกที่ร้านจะใช้ พริกที่ร้านใช้นะครับก็มี พริกแดงจินดานะครับแล้วก็พริกเขียวนะครับ แล้วก็จะมี พริกขี้หนูสดนะครับ คือที่ร้านเราเนี่ยจะใช้เป็นพริกสดนะครับทำพริกน้ำปลานะครับ ไม่ได้ใช้พริกน้ำปลาที่เป็นซองๆนะครับแบบนั้นคือมัน ไม่อร่อยครับ ที่ลูกค้าชอบ พริกน้ำปลาร้านเราเพราะว่าเราใช้พริกสดเนี่ยแหละครับ เราก็จะซอยพริกนะครับ นะครับค่อยๆซอยไปครับ <coughs> เนี่ย ซอยพริก เราซอยใหม่ทุกวันครับพริกน้ำปลาของร้านเรา มันจะได้กลิ่นพริกแบบหอมๆเลย นะฮะ ที่เราใช้สีเขียวปนกับสีแดงนะครับใช้ร่วมกันนะครับเพราะว่ามันจะได้มีสีสันที่มันสวยหน่อยนะครับ เขียวผสมแดงนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนแล้วก็ซอยเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมพริกที่มันชัดขึ้นมาอีกนะครับ คือ รับรองความอร่อยแน่นอนนะครับเพราะว่า มันจะเป็นเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้นะครับพริกน้ำปลากับอาหารบ้านเรานะครับอาหารไทยเนี่ยครับ คือถ้าใครชอบกินรสจัดๆมันขาดไม่ได้จริงๆครับน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาเนี่ยครับ นี่ เสร็จแล้วผมก็จะเอาใส่โถไว้นะครับ นี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเรามีนะครับ เสริมเข้าไปก็คือ หอมแขกซอยเนี่ยครับหอมซอย เพื่อให้ น้ำปลาพริกเนี่ย มันมี texture นะครับ และมันมีกลิ่นหอมพิเศษนะครับ อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะซอยหอม ใส่ลงไปในน้ำปลาพริกด้วยนะครับ แกะออกมานะครับ เปลือกนอกที่มันไม่ค่อยดีแล้วไม่ต้องเสียดายนะครับเอาทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ซอยหอมไว้นะครับ ได้แล้วครับหอมซอย ก็จะใส่ กล่องเก็บไว้ครับนี่ ตอนนี้ก็จะมีพริกซอยหอมซอยแล้ว โอเคแล้วก็มีน้ำปลานะครับ ตัวน้ำปลาเนี่ยฮะเราก็จะผสมไว้นะครับก็จะมี น้ำปลาแท้นะครับ น้ำปลาแท้ นะบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ใส่ชูรสเพื่อให้มันกลมกล่อมอีกนิดนึงนะครับนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มีน้ำปลาแท้ น้ำมะนาวนะครับ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรสนะครับ ปรุงรสเอานะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ ทำน้ำปลาพริกของที่ร้านมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราเอาให้ลูกค้าเราจะเอาให้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เวลาที่เราจะเอาน้ำปลาพริกให้ลูกค้าครับเราก็แค่ เอาน้ำปลาที่เราปรุงไว้เนี่ยครับนะครับมากรอกใส่ขวดอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ดองพริกน้ำปลาไว้ในโถเลยนะครับเพราะว่า ถ้าดองไว้นานๆเข้าเนี่ยกลิ่น ความหอมของพริกกับตัวหอมเนี่ยมันจะหายไปนะครับ แล้วก็พริกมันก็จะไม่สด มันจะไม่อร่อยครับ ผมก็จะตักพริกเนี่ยครับ ใส่ไปในถุง แล้วตักหอมนะครับที่ซอยไว้ใส่ไปในถุงนี้ครับ แล้วก็บีบ น้ำปลาพริกน้ำปลาที่ปรุงไว้ลงไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับได้แล้วครับ ปริมาณเนื้อพริก หอมแล้วก็น้ำปลาเนี่ยของถุงเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า มันเท่ากับพริกน้ำปลาซองสำเร็จรูปอะประมาณ 3-4 ซองเลยนะครับ คือ ลูกค้าบางคนก็อาจจะค่อนขอดร้านผมเวลาสั่งข้าวผัด2กล่องแล้วผมให้น้ำปลาพริกไปถุงเดียว แต่น้ำปลาพริกถุงเดียวของร้านผมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันเปลี่ยนไปด้วยปริมาณและคุณภาพนะครับ ที่คุณหาไม่ได้จาก พริกน้ำปลาสำเร็จรูปครับผมพูดได้เลยนะฮะ แล้ว คุณลูกค้าลองคิดดูนะครับคุณผู้ชมลองคิดดูว่าการที่ผมใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยขนาดนี้เนี่ย คุณภาพอาหารร้านผมมันจะขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าให้ รีวิวของแอป Delivery เป็นข้อยืนยันแล้วกันนะครับใน แอป G หรือแอป L เนี่ย ร้านผม เรตติ้งไม่ต่ำกว่า 4.8 ครับ ของจีเนี่ยเรตติ้ง 4.9 ด้วยซ้ำนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับให้ลูกค้าเป็นคนพิสูจน์และยืนยันนะครับเนี่ยครับ พริกน้ำปลาร้านผม อย่างนี้เลย รับรองว่าเอาสั่งอะไรเอาไปกินก็จะได้แบบเนี้ย ผมไม่มีทางใช้น้ำปลาพริกสำเร็จรูปเด็ดขาดนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับร้านเล็กๆร้านหนึ่งนะครับที่ตั้งใจทำข้าวผัดขายนะครับอย่างร้านรวยโภชนาราชาข้าวผัดนะครับ แล้วถ้ามีอะไรดีผมก็จะมาแนะนำนะครับทำคลิปเสนอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ